สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง Pi R Gaming ซี เอช นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำปกคลิปสายไฮไลท์แบบง่ายๆสไตล์ Pi R ซี เอช นะครับ วันนี้เราจะใช้แอป พี เอส ซี ซี นะครับ แล้วก็แอป Pixel Lab นะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ติดตามมาติดตามกลับนะครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเข้ามาทำการตัดรูปพื้นหลังออกจากตัวละครเรานะครับ ให้พิมพ์คำว่า remove บี จี นะครับ หรือว่า remove image background นะครับ ที่ Google นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้กดอัปโหลดเลยนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกรูปภาพเรานะครับ จะเอารูป โอเคครับ ผมก็ได้รูปภาพแล้วนะครับ รอให้มันตัดพื้นหลังออกนะครับ โอเคครับ จากนั้นทำการกดดาวน์โหลดเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเข้าแอป Pixel Lab นะครับ จากนั้นให้ทุกคนไปเลือกรูปภาพนะครับ กดที่รูปบวกนะครับ แล้วก็ From Gallery ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกรูปภาพมานะครับ ผมจะเอาเป็นรูปแดงๆนะครับ หลังจากที่ได้รูปภาพมาแล้วนะครับ ก็ทำการย่อขยายนะครับ ปรับเอียงตามใจชอบเลยนะครับ ผมขอขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปเลือกรูปตัวละครที่เราตัดพื้นหลังแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ กดไปที่เดิมครับ แล้วก็เลือกมานะครับ โอเคครับ จัดวางตามใจชอบเลยนะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นก็กดบันทึกเลยนะครับ กดไปที่รูปไฟล์นะครับ รูปแฟ้มนะ Save as Image นะครับ ข้างล่างครับ แล้วก็กด Save ไปเลยนะครับ Save to Gallery ครับ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มาต่อกันที่แอป พี เอส ซี ซี เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์แจกนะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์มาแจกนะครับ โอเคครับ เข้าไปกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาเลยนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดอันที่สองนับจากข้างล่างขึ้นมานะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดสีฟ้าไปเลยครับ โอเค แล้วก็ไปกดบวกรูปภาพที่เราทำการบันทึกมาใน Pixel Lab นะครับ กดบวกครับ แล้วก็กดอันบนสุดเลยนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็บนสุดนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ Pixel Lab นะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดรูปภาพที่เราบันทึกไว้นะครับ โอเคครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดถูกเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อน layer ข้างบนนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ กดค้างแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาติ๊กที่ layer ว่างข้างบนนะครับ แล้วก็ขยายนะครับ ขยายรูปภาพเรานะครับ เราจะทำการทำเส้นมันนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีครับ มันจะมีสีฟ้านะครับ สีแรกแล้วก็กดเข้าไปครับ หรือว่าของเพื่อนๆเป็นสีไหน ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ผมจะเอาเป็นสีฟ้าๆนะครับ น้ำเงินนะครับ สีนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ทำการวาดนะครับ โอเคครับ จากนั้นให้เราทำการวาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมวาดเสร็จนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการวาดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่ layer ด้านขวาล่างนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปกดติ๊ก layer ว่างที่เราติ๊กไว้นะครับ แล้วก็มากดที่ตรงมันจะเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะบนถังขยะนะครับ มีมันจะมีแบบลูกศรหันลงบนถังขยะนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็มากดตรงที่มีวงเล็บนะครับ กดเข้าไปครับ นับจากข้างล่างนะครับ อันที่สี่นะครับ กดเข้าไปครับ โอเคครับ หรือว่าไม่กดก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามากดที่ Effect นะครับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ข้างบนนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็มาติ๊กข้างบนนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาติ๊ก Effect ตรงกลางนะครับ อันที่สองตรงกลางนะครับ แถวที่สองนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ เป็นที่มีรูปรถแล้วก็มีเส้นสีฟ้ารอบรถนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนสีนะครับ ของเพื่อนๆเอาสีไหนก็ เปลี่ยนตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะเอาสีฟ้านะครับ สีฟ้าเข้มๆออกน้ำเงินนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นผมจะมาปรับเส้นนะครับ กดไปครับ ผมจะเอา ประมาณ นี้นะครับ แล้วก็ไปกดปรับความหนานะครับ เอาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ กดติ๊กถูกไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดมาที่ด้านขวาล่างนะครับ กดไปที่ layer ว่างเหมือนเดิมนะครับ ที่เราใส่เส้นเข้าไปนะครับ แล้วก็มากดตรงที่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็มากดข้างบนนะครับ ช่องที่สองนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็มาดูที่แถวแรกนะครับ ทางซ้ายนะครับ รูปที่สองนะครับ ที่เป็นนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดค้างให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นเส้นหยักเลยนะครับ รูปของเรานะครับ เราก็มาทำการปรับนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะเอา ประมาณ ไหนดี แป๊บนึงครับ ผมขอทำแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ผมจะเอาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรา เราจะมาใส่เอฟเฟกต์สายฟ้านะครับ แล้วก็กระจกพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์แจกนะครับ จากนั้นนะครับ กดเข้าไปตรงที่บวก layer นะครับ แล้วก็กดบวกเหมือนเดิมครับ ข้างบนสุดนะครับ บนสุดอีกครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ เอฟเฟกต์ที่เราจะใส่เลยนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์แจกนะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ผมจะกดเข้าไปที่สายฟ้านะครับ แล้วก็ไปเอาเอฟเฟกต์สายฟ้าออกมาใส่นะครับ กดใส่เข้าไปครับ โอเคครับ หลังจากสายฟ้าผมเข้ามาเลยนะครับ ผมก็จะทำการตัด ใส่นะครับ เอามาจัดใส่เลยนะครับ เอามาใส่ประมาณนี้นะครับ สายฟ้า โอเคครับ หลังจากนั้นกดถูกเลยนะครับ แล้วก็มากดตรง layer สายฟ้านะครับ แล้วก็มากดสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ แล้วก็มากดบนถังขยะนะครับ แล้วก็มาใส่ ตรงวงเล็บนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ มาบวกเอฟเฟกต์อีกนะครับ กดบวกเข้าไปครับ บวกเข้าไปครับ ผมก็จะใส่เป็นเอฟเฟกต์ ไฟนะครับ เดี๋ยวผมหาเอฟเฟกต์ไฟก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใส่เป็นไฟตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะกดถูกต้องนะครับ จัดตามใจชอบเลยนะครับ แล้วผมก็จะกดเหมือนเดิมนะครับ มาใส่ตรงที่วงเล็บนะครับ โอเคครับ มันก็จะเป็นไฟให้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปใส่เอฟเฟกต์อีกครับ ตามใจชอบเลยครับ อยากใส่เยอะขนาดไหนก็ใส่เลยนะครับ ผมก็จะไม่ใส่เป็น ผมก็จะมาใส่เป็นแผ่นกระจกนะครับ ผมจะเอากระจกสีนี้นะครับ กดเข้าไปครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ กดถูกต้องครับ แล้วก็มากดเหมือนเดิมครับ ตรง layer กระจกนะครับ แล้วก็มากดตัววงเล็บเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ปกของเรา ถ้าอยากใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมก็ใส่เลยนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่พอใจนะครับ ก็มาใส่เอฟเฟกต์อีกครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่เป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าอีกนะครับ ใส่เข้าไปอีกครับ ใส่เป็นสายฟ้าสีแดงครับ แล้วก็หมุนก่อนนะครับ เนี่ยครับ กดถูกต้องครับ ผมก็จะมากดตรง layer สายฟ้าแล้วก็ใส่ไปวงเล็บนะครับ กดวงเล็บอีกนะครับ กดเข้าไปครับ นั่นแหละครับ มันก็จะกลายเป็นสายฟ้าเรืองแสงนะครับ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการทำปกคลิปของเรา